สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงจะพาเด็กๆมาเล่นเกมกันนะคะ เกมนี้ มีชื่อว่าเกมลมเพลมพัด จับเลขค่ะ
ก่อนอื่นคุณครูจะมาอธิบายวิธีการเล่นให้เด็กๆฟังนะคะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆยืนเป็นวงกลม จากนั้นคุณครูจะร้องเพลงลมเพลมพัด เมื่อครูเรียกชื่อใครให้เด็กคนนั้น ออกไปหยิบตัวเลขที่ครูบอกให้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
มาเด็กๆคะเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะคะ คุณครู จะวางตัวเลขไว้ข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆมองก่อนนะคะ อย่างนี้นะ คุณครูจะวางตัวเลขไว้ข้างล่าง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวครูวางตัวเลขให้ เด็กๆดูนะ ตัวเลขอยู่ข้างล่าง แล้วคุณครูจะร้องเพลงลมเพลมพัด เมื่อร้องจบ คุณครูจะเรียกชื่อเด็กแต่ละคนให้ไปหยิบตัวเลขนะคะ หยิบตัวเลขให้ถูกนะคะ แล้วเราจะเดินเวลาคุณครูร้องเพลง เราจะเดิน เป็นวงกลม แล้วเพลงหยุดเราก็หยุดนะคะ แล้วครูจะเรียกเด็กๆให้หยิบตัวเลขนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
พร้อมนะคะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดเดินค่ะมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดน้องแชมป์ให้หยิบหมายเลข 10เอ้ย ชูให้ดูหน่อย หมายเลข 10ถูกไหมคะเด็กๆถูก วางไว้ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดน้องยุ้ยให้หยิบหมายเลข 9เอ้ย
หมายเลข 9 9 9 9 9 อะไรอันนี้
ให้ดูหน่อยถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
ถูก
อ้าวไปต่อลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดน้องวาวาให้หยิบหมายเลข 7เอ้ย
7
ถูกไหมคะ
ถูก
ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดน้องหมิงหมิงให้หยิบหมายเลข8เอ้ย8เอ้ย8เอ้ย อาโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยถูกไหมคะ โชว์ให้หมิงหมิงหน่อยค่ะเอาวางค่ะ โอเค วางค่ะ พัดมาไกลๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดน้องนกให้หยิบหมายเลข3เอ้ยเลข3เอ้ย ถูกไหมคะ เก่งมาก ฟังค่ะ
กิจกรรมนี้สามารถพัฒนาเด็กๆได้ทั้ง 4 ด้านค่ะ ด้านร่างกาย เด็กได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ ด้านอารมณ์ เด็กเกิดความสนุกสนานและเพลิดเพลิน ด้านสังคม เด็กได้ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ และด้านสติปัญญา เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขค่ะ